เพื่อนๆเห็นเหรียญนี้ไหม50 สตางค์25 สตางค์ เพื่อนคิดว่ามันมีค่าไหมเนี่ย ถ้ามันออกมาเป็นอย่างเงี้ย เราเคยพกเพื่อเอาไปใช้ไหม คนส่วนน้อยที่เอาไปใช้ผมเคยเห็นนะคนที่แบบว่าพกตัวนี้ไปด้วยเวลาเข้าเซเว่นแล้วก็แบบ เอาไปจ่ายเขาเวลาที่มันเจอเศษแบบนี้เนาะ แต่จริงๆมันมีค่าเยอะนะแล้วผมจะให้ดูอะไรนะ เห็นตัวนี้ไหมจาก 9.02 เป็น 9.40 ขึ้นมา เท่าไหร่ 38 สตางค์ใช่ไหม แล้วดูเงินที่มันเปลี่ยนไป เป็น38 บาทเลยนะ จากเงินแค่38 สตางค์ 9.02 เป็น 9.40 เปลี่ยนให้เงินของผม ในพอร์ตเนี่ยกลายเป็น 38.49 สตางค์นะ เนี่ยตั้งแต่นั้นมาผมเห็นค่าของเงินสตางค์เลยนะ แล้วผมจะแก้ไขยังไงไม่ให้ผมได้อีเหรียญพวกเนี้ย คุณรู้จัก True Money Wallet ไหม ไม่งั้นก็แอปเซเว่นอะ ทุกครั้งที่ผมเข้าไปใช้จ่ายอะ ผม จะ ถ้ามันออกมาเป็นเศษอย่างเงี้ยถ้าผมไม่มีเงินสดจริงๆผมก็ไม่ค่อยใช้หรอกเงินสดผมจะใช้เป็น ผ่านพวกแอปแทบทุกอย่างเลย ผมก็จะใช้แอปพวกนั้นจ่ายเงินแทน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมทำตลอดคือเวลาเขาถามว่า มี All Member ไหมผมจะบอกว่ามีตลอด เพื่อให้ได้คะแนน คะแนนผมเอาไปทำอะไร ผมเคย แลกซื้อข้าวซื้ออะไรนะ มันมีประโยชน์นะ ถือว่ามันจะเป็นค่าเล็กๆน้อยๆก็เหมือนกับอีตัวเนี้ย 0.9.02 เป็น 9.40 เนี่ย เพิ่มมา38 บาท 0.35 เป็น 0.38 ได้เงินมา 33.91 บาท ต้นทุนของผมมัน388นะ .65 ได้มา 422.56 แค่ขึ้นมาจาก 0.35 สตางค์เป็น 0.38 สตางค์นะ ขึ้นมา 0.03 เห็นไหม แค่นิดเดียวนะ เหมือนคนงกเนาะแบบแค่สตางค์เศษสตางค์นี่ก็จะต้องเก็บทุกบาททุกสตางค์เลยเหรอ ถ้ารวมกันเยอะเยอะนะ ถ้าสมมติว่าคุณน่ะ ไปเข้าเซเว่นใช่ไหมครับ แล้วมันไปติด 0.50 คือหมายถึงว่าเวลาเราไปซื้อของแล้วเขา ให้เราจ่าย แล้วมันมี50 สตางค์อ่ะแต่เราไม่มี50 สตางค์จ่ายเขาเขาจะเอาเหรียญ50 สตางค์ให้คุณนะ ทอนมาใช่ไหม แล้วถ้าเกิดวันนึงคุณเข้า10 รอบอ่ะ 0.50 50 สตางค์นะ เข้าเซเว่น10 รอบ ได้ทอน50 สตางค์10 รอบเลยนะ คูณ10เท่ากับ5 บาทครับ เพราะว่าผมดูแล้วว่าคุณอะถึงแม้จะได้เหรียญสตางค์มาทิ้งไว้ที่ห้องอะ คุณไม่เอาไปใช้หรอก คุณทิ้งมันไว้เลยกองไว้อย่างนี้แหละ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท <laughs> นี่แหละครับ สงสัยได้มาจากคำนี้ละมั้ง โอเคครับ ตั้งแต่เล่นหุ้นเป็น ผมก็หวงเงินมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น50 สตางค์25 สตางค์ผมก็เอาหมด